ขณะเดียวกันนะคะทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกำชับข้าราชการบังคับใช้กฎหมายเต็มที่ค่ะเพื่อใช้ในการผลักดันชาวกัมพูชาออกจากบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วนะคะขณะที่วันนี้ทางคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือว่า IOT จากสามประเทศลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงในพื้นที่พิพาทชายแดนกัมพูชาที่บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีตามข้อตกลงการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า จี บี ซี ค่ะ คณะผู้สังเกตการชั่วคราวนะคะหรือว่า Interim Observer Team หรือว่า IOT โดยมีผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทยเป็นหัวหน้าคณะเดินทางลงพื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นบริเวณที่เคยตรวจพบการลักลอบวางทุ่นระเบิดที่บริเวณต้นพญาสัตบรรณนะคะ จากข้อมูลของหน่วยในพื้นที่พบการลักลอบวางทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง กว่า สองร้อย ลูกตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกันยายนที่ผ่านมารวม สามสิบหก เหตุการณ์ส่งผลให้กำลังพลบาดเจ็บสามนายหนึ่งในนั้นบาดเจ็บรุนแรงถึงขั้นสูญเสียขาค่ะ ขณะที่ทางกองทัพภาคที่สองระบุว่าการลงพื้นที่ของทางคณะ IOT ครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการติดตามและรับทราบข้อเท็จจริงจากหน่วยพื้นที่โดยตรงเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์ต่อการประสานงานความร่วมมือระหว่างประเทศ การแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอย่างสันติและยั่งยืน ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางพลพลจัตวาซัมซุนริซันบิวมูซา ผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทยก็ได้กล่าวว่าหลังจากที่ลงพื้นที่ช่องบกแล้วจะเดินทางไปยังช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เป็นลำดับถัดไป เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนรายงานให้กับหน่วยเหนือและเปิดทางสู่การเจรจาทวิภาคีระหว่างไทยและกัมพูชาในลำดับต่อไปด้วยค่ะ
With the I O T, uh, we observe, we get the facts, we send a report to the higher authority to analyze and let the higher, uh, the, the bosses discuss, and we come up under the bilateral where the G B C, the bilateral discussion between, bilateral meeting between the Thai and Cambodia. All right.
ค่ะก็เดี๋ยวทางคุณแซมนะคะก็จะให้สัมภาษณ์อีกทีหนึ่งพรุ่งนี้เกี่ยวกับสถานการณ์นะคะก็ก็จริงๆก็รู้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันก็มีแบบความเป็นพลวัตพอสมควรนะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้สัมภาษณ์อย่างครบถ้วนอีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็ขอเน้นย้ำว่าทางคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวประเทศไทยนะคะก็ทำหน้าที่ในการสังเกตการณ์นะคะถึงข้อเท็จจริงนะคะแล้วก็นำข้อเท็จจริงที่ได้มาเนี่ยนะคะรายงานขึ้นไปให้หน่วยไหนได้ทราบแล้วก็หน่วยเหนือนะคะก็จะพูดคุยกันค่ะแล้วก็จะมาจบลงที่การพูดคุยทวิภาคีระหว่างทั้งสองประเทศก็คือไทยกัมพูชาค่ะ
ด้านนายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวถึงกรณีพื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายที่ไทยจะผลักดันชาวกัมพูชาที่รุกล้ำเข้ามาตั้งถิ่นฐานบอกว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ได้รับความรับผิดชอบของทางกรมป่าไม้และได้มอบหมายให้ไปแจ้งความดำเนินคดีส่วนเรื่องของการผลักดันเป็นเจ้าหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงซึ่งต้องใช้อำนาจตามกฎหมายไทยค่ะ
อันนี้เป็นที่ของป่าไม้ ก็ผมเป็นคนให้ป่าไม้ไปไปแจ้งความเองนะเพื่อรักษาสิทธิ์เพื่อให้รู้ว่าที่ดินที่เขามาอยู่เนี่ยเป็นของป่าไม้มาของป่าสองสี่แปดสี่แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราต้องให้ผู้ว่าดำเนินการเพราะเราเป็นป่าไม้จังหวัดเราก็อยู่ใต้บังคับบัญชาของท่านผู้ว่าราชการได้พบท่านผู้ว่าแล้วกับผบ.พลสองแล้วนะครับได้คุยกันแล้วแล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงเขาแต่เราเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องข้อกฎหมายต่างๆแล้วเป็นผู้เป็นผู้ที่ต้องเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย ผมผมไม่ยอมอยู่แล้วเรื่องนี้ผมเป็นคนให้ไปปักป้ายเองให้แสดงสิทธิ์แล้วก็ดำเนินคดีผู้บุกรุกทั้งหมด
ส่วนกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้ทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยขีดเส้นให้ชาวกัมพูชาย้ายออกจากพื้นที่บ้านหนองจานภายในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้เรื่องนี้นายสุชาติกล่าวว่าได้คุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดและฝ่ายความมั่นคงได้กำชับไปแล้วว่าในพื้นที่ประกาศกฎอัยการศึกให้ฝ่ายความมั่นคงบังคับใช้กฎหมายเต็มที่และเต็มอัตราศึกค่ะ
เรามีเหตุปะทะกันอยู่อย่างนี้ยิ่งยิ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเราเราต้องรีบต้องแสดงสิทธิ์เดี๋ยวยุ่งไปกันใหญ่
มันจะครบท่านผู้ว่าก็ได้ทำหนังสือแจ้งไปถึงผู้ว่าฝั่งนู้นแล้วว่าจะครบสิบตุลานี้ได้ได้เน้นย้ำยังไงไหม
ครับ อ่าใช่ ก็วันซืนผู้ว่ากับท่านท่านผบ.พลสองก็ได้มาพบกันแล้วได้คุยที่กระทรวงแล้วแล้วก็ผมก็บอกว่าเรื่องความมั่นคงมันช่วงของการประกาศกฎอัยการศึกท่านทางฝ่ายความมั่นคงว่าไปเลยท่านผู้ว่าบังคับใช้กฎหมายไปเลยเต็มที่ฝั่งผมเป็นผู้สนับสนุนแต่ต้องเอากฎหมายผมเป็นผู้นำเพราะว่าอยู่ที่ป่าสองสี่แปดสี่ไงเราเราต้องเอาของเราคืนแน่นอนเราไม่ยอมหรอกเรื่องนี้เกิดพี่น้องคนไทยที่เราไปบังคับใช้กฎหมายเขาแต่คนประเทศอื่นเราไม่บังคับใช้กฎหมายเราจะอยู่ประเทศไทยยังไงผมก็บอกข้าราชการอย่างนี้คุณต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่และเต็มอัตราศึกนะแค่นั้นเอง
โดยก่อนหน้านี้นะคะทางพลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่งส่งเอกสารด่วนที่สุดถึงผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ห้าของกัมพูชาโดยระบุว่าตามที่กัมพูชากำหนดจัดการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคกัมพูชาไทยหรือว่า อาร์ บี ซี สมัยพิเศษระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม ตุลาคม สอ พันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชานั้น กองทัพภาคที่หนึ่ง ขอให้ทางทหารภูมิภาคที่ห้าของกัมพูชา จัดทำแผนอพยพชาวกัมพูชาในพื้นที่บ้านหนองจาน และบ้านหนองยาแก้ว อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว และบ้านตาพระยา อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว รวม สาม จุด โดยให้ส่งแผนให้ทางกองทัพภาคที่หนึ่ง ภายในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ พร้อมทั้งเสนอในการประชุม อาร์ บี ซี ในครั้งนี้จะเข้าร่วมการประชุมดังกล่าวด้วยค่ะ